เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆใสๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับโฉมงูเห่ารถปี ศูนย์สอง เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเบาะหนังเดิมสภาพสวยภายในเดิมๆครับหน้าหลังเดิมๆกับราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทครับรถสวยพร้อมใช้งานกันได้เลยครับคันนี้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับสีสันเงางามแม็กสวยยางดอกหนาครับไปใช้ได้อีกยาวๆถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันเป็นประจำทุกวันครับจะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยภายในเบาะหนังสภาพดีอยู่นะครับหน้าต่างไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดครับมีรอยยับบ้างตามนี้เลยครับดูกันใกล้ๆครับเกียร์ออโต้เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสครับนี่นะครับพิกัดดูรถอยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับก็มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นครับเครื่อง เอฟ ยี่สิบสาม นะครับ วีเทค ตัวท็อปครับเกียร์ออโต้ตะเข็บซ้ายขวาซอกหลืบเดิมๆครับไม่มีชนหนักสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ